มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วรวย
มาแล้ว
รวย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 
รวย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  รวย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  กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม EA SPORT FC Mobile นะครับวันนี้อยู่กับผมลูกพี่เมฆเช่นเคยเมื่อคืนเนี่ยเปิดของคนอื่นไปแล้ววันนี้เปิดของตัวเองบ้าง 200,000 เพชร นะฮะ 200,000 เพชรแดงเราจะลุยกันไปแบบยาวๆเป็นแพ็ค UCL แล้วก็แพ็คใหม่ในวันนี้ที่จะเป็นแพ็ค Glacius หรือว่าเนี่ย อเมริกันเม็กซิโกอะไรพวกนี้นะครับรวมถึงเราจะไปเปิดในส่วนของแพ็คเปเล่เหมือนเดิมดูว่า 195,000 เราจะได้สักกี่ M ไม่ต้องไปนับว่า walk ไม่ walk นะแต่ได้กี่ M เราเริ่มที่ข้อเสนอสุดพิเศษของหน้าสุดฮอตเลยฮอตตลอด ฮอตยันหัว
หมายถึงหัว ฮอต
ฮอตยันหัวตลอด นะครับใครที่มา 4 โมงแล้วเห็นผมแปลกๆวันนี้ไม่มีห้องซ้อมนะครับเพราะว่าห้องซ้อมเนี่ยมันปิดมันเปิดไม่ได้ก็เลยเข้าไม่ได้มันอัปเดต patch นะครับ เปิดทีละกี่ตัวดีสำหรับข้อเสนอพิเศษ กองหน้าสุดฮอต เปิดทีละกี่ตัวดี5หรือ10
ห้าพี่ห้า
ทีละ5 ดีกว่า
ได้คลิปยาว
ทีละ5เอ้ยหรือจะเป็น3 3 4 3 3 4ไหม
ๆไอ้226ดีกว่าพี่
2 2 6เหรอ2 2 6ดีกว่า2 2 6มา6เหมือนเดิมเดี๋ยว6ปิดเลยอาจารย์รังสรรค์ปิดท้าย6ปิดท้ายเป็น2 2 6ดีกว่า2 2 6เราดูซิว่า มันจะได้เรื่องได้ราวไหม
เวลานี้
ละ
EA เขานอนวะพี่
ไม่นอนที่ไหนนี่มันกำลังหัวค่ำเลย ไป6วอล์กดีเดี๋ยวจัดไปครับตัวแรกของวันนี้ วอล์กไปดิ นั่นไง 180,000 เอ้ย 110,000
อันนี้เขาเรียกทดสอบพี่ทดสอบ
เฮ้ยแต่โอ้โหโอเคอยู่นะตัวมันขายได้ 300,000 226
มองหน้าองลีพี่มองหน้าองลี
บูตาเกนโยมาแน่จัดไป บูตาเกนโยมาแน่ มีแต่คนบอก226ขอวอลสัก2ทีได้ไหม2นี้แล้วก็อีก6นึงแค่นี้พอใจละ โอ้โห 150,000
โหเข้มเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยแต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ 190,000 มา
ไม่แน่
กลัวกดผิดไปโดนอันที่เป็น F มากเลย เอาเว้ย6นี้แหละ6นี้แหละที่จะเป็น จุดประเด็นให้วันนี้ รวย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  มาแน่ จริง เอาแล้วนะฮึบ อัพ
รวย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 
ไม่วอล์กล้านกว่า
เฮ้ยล้านหนึ่ง
โอ้ แพ็คเชี่ยนี่โคตรเกลือเลยท่านผู้ชม
อย่าหาเปิดนะ
เอ้ยไปหาเปิดนะมันเกลือสุดแล้วแพ็คเนี้ย อ่ะมาดูแพ็คต่อมาแพ็คมาตรฐานพื้นฐาน นะครับ10 ครั้ง เรากดทีละเท่าไหร่ดี ทีละครั้งไปเลยดีกว่าทีละครั้งไปเลยดีกว่าวัดปะ
เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิม
วัดทีละครั้งปะ วัดทีละตัวไหม ท่านผู้ชม สวัสดีจันบาสครับบอสนิกสวัสดีครับ ทีละตัวเลยกว่า ปึ๊บ มาแน่ มาแน่โอ
แค่วอล์ก้
200,000แล้วเมาส์เบิ้ลด้วยไม่ให้กูลุ้นด้วย
<laughs>
เอ้ย ไปเราเปิดแบบคลาสสิกอยู่แล้วเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ว่าผมว่ากดทีละครั้งออกง่ายกว่าจริงปะเนี่ย หลอกกันหรือเปล่า
ของผมกดทีละครั้ง10 ครั้งก็ไม่วอล์กสักทีอะพี่
โอ้150,000เชียแล้วไง
115พี่115
โอ้โหงามไส้แล้วท่านผู้ชม โอ้โหยังไม่วอล์ก ยังไม่วอล์ก อีกที ไปเลยไม่ต้องคิด มาแล้ว
เฮ้ยการเก่า
เขียว โอ้โห ไม่ดีแล้วอิตาลีมาอิตาลีมาไม่มีดีสักตัว
LB ต้องใช่อิตาลีต้องทองอะ ขายได้ขายได้400,000
400,000โอ้โห มันปรับเรทปะวะ
ก็ยังบอกว่า EA หลับอยู่
ไม่มีหลับเรามันเป็นพวกทะลุเลทอยู่แล้ว เรามันของจริง
รู้เลย
เรามันเป็นพวกทะลุเลทนี่เปิดให้เด็กๆมันดู
มันใส่อัลกอริทึมมาแน่เลยตรวจจับเพชรว่าใครมีเกินแสนน่ะจะแจกเกลือไป
ไม่มีอะเนี่ยเอาตัวทองไปเลยเวิร์บ
วันนี้เซิร์ฟปิดครับก็เลยไม่ได้คอม
นี่ไง UCL สเปน
พีบี
CB
อิตาลีโอ้ตัวกาก
โอ้โห เมื่อสเปนแล้วจะเป็นอิตาลีต่อได้ไงวะ
ลีกอิตาลีไง
โอ้โห
ซีอาร์ซีอาร์
โอ้อย่างเกลือ
พี่เมฆพี่ ผมว่าต้องโทรแล้วอ่ะ
โทรเหรอฮ่าถึงเวลาแล้ว
ต้องโทรละ
ต้องโทรแล้ว
5 ใบแล้วก็โทรเลยพี่
แต่อันนี้หมดเอ้ย ฮัลโหลพี่
โทรโทรโทร
จ๋าตื่นหรือยัง นอน พี่นอนได้ยังไงอ่ะผมเปิดแพ็คอยู่พี่ เนี่ย83ถึง94ไม่ขออะไรมากเอา90บวกได้ไหมทันไหมเนี่ยงูเงียไหมเนี่ย งูเงียหรือเปล่า ตื่นนะ ตื่นเลยเนี่ยจะกดแล้วเนี่ยเอายังอ่ะ ล้างหน้าแป๊บหนึ่งอีก ลีลาอีก เอาดิพี่เอานะพอไหมเนี่ย เปิดคอม เปิดคอมอีกโอ้โหคุณไม่ใช่โน้ตบุ๊กนะมันจะไม่ต้องเปิด อ๋อใช้โน้ตบุ๊กเหมือนกันเปิดเร็วโอเคพร้อมใช่ไหม พร้อมหรือยังเนี่ยโอเคไปเลยนะตัวนี้นะ ชัวร์ปะเนี่ย กดนะปึ๊บโอเค แค่นี้พี่ แหมเอ้ย พี่เขาบอกจัดให้ พี่เขาบอกจัดให้ตัวนี้ ได้หรือไม่ได้ พี่อย่าหลอกกันพี่อย่าหลอกกัน โอ้ อังกฤษ
มันยืด CM เป็นไงจูด
CAM จูดเบลลิงแฮมครับพี่ พี่ให้ครับพี่เอาให้พี่เอาให้เฮ้ย ฮัลโหลใช่เลยวะพี่ ใช่เลย ใช่เลยพี่ ถูกต้องตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละที่ต้องการเลย รวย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 เลยพี่ ของจริงเลยตัวเนี้ย ใช่เลยพี่ โอ้โหแสดงว่าเนี่ยพี่ผมปลุกพี่ถูกเวลาพอดีอะดิ เฮ้ยปลุกพี่ถูกเวลา โอเคขอบคุณมากมันจะมีต่อนะพี่นะ ขอแบบยาวๆเลยแบบนี้ยาวๆเลย20-30 M มารัวๆเลยนะ ได้เลยครับพี่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวซื้อขนมจีบไปฝาก นี่พี่เขาชอบขนมจีบ พี่ก็ชอบขนมจีบผมบอกแล้วเนี่ย จัดไปรวยๆพี่ก็ชอบขนมจีบผมบอกแล้ว
40M เบา
เขาชอบขนมจีบ ไปต่อดิไปต่อที่ตรงนี้ดิ พี่ก็ชอบขนมจีบ64ไปที่64 64เอาเป็น46ดีกว่า46นะ46 46แอนหวานชอบซาลาเปาไหมพี่ก็ชอบขนมจีบ ผมซื้อขนมจีบไปฝากเขาบ่อย แต่แพ็คเนี้ยเขาบอกว่าอย่ากดให้มันวอล์กเยอะเดี๋ยวคนดูก็จะหาว่าแบบ เฮ้ย พี่แบบหน้าม้าหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ คนธรรมดาได้แหละไม่ใช่หน้าม้ากดเลย นี่ไงโอ้โหเขียวไปเลย
ๆเฮ้ยอาเจน CDM ใช่เนี่ย ใช่เนี่ย
ลุ้นที่เงิน ล้านกว่าโอเคมีโลโก้มีอะไรมาล้านกว่าโอเค เนี่ยแหละ6นี่แหละ6นี่แหละ พี่เขาบอกว่าถ้าลงท้ายที่6เนี่ย มันจะดีมันเป็นเลขมงคล9เนี่ยไม่ใช่9มันกลับหัวไม่ใช่ต้องเป็นเลข6เท่านั้น ถึงจะใช่ตัวเนี้ยพี่เขาบอกว่าต่ำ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 เนี่ยก็ต้อง90บวก ต่ำต่ำคือ90บวก
บราซิลพอแพ็กเนี้ยขอแค่บราซิล
ขอ แค่ บราซิลขึ้นเนี่ย คือจบคือทั้งทวีปมึงมีแต่บราซิลที่ดี คือตัวบราซิล เลข6นี่ซาตานคุณไปคิดเยอะคุณไปคิดเยอะแล้วมันไม่ใช่ซาตาน
วันนี้วันฮาโลวีนไง
นี่มันวันฮาโลวีนคุณต้องนับถือผีดิไป มับไม่วอล์กเลยแต่ล้าน2ล้าน
เดียไปหมด เฮ้ย ของแท้
เมื่อกี้พี่ได้อะไรอ่ะได้ยินว่ามาดริดมาดริดรูดิเกอร์
ได้จูดได้จูด
เมื่อกี้ได้จูนมาแล้วนะครับ1ตัวนะครับ
โอ้โหนี่ไงผมบอกแล้วผมเจิมให้
เฮ้ย แท้
แต่ตัวนี้แหละครับต่ำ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 ก็เปเล่แค่นี้ ไม่ต้องพูดเยอะ
อืม
ตัวเนี้ยต่ำต่ำคือเปเล่
อืม
ขอแค่ถ้าในเนี้ยขอแค่บราซิลขอแค่บราซิล
บราซิล ขอแค่บราซิลมาต่ำต่ำคือเปเล่สูงสุดคือทองทองคือซิโก้ แต่ซิโก้มันอาจจะมาแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ตรงกันเพราะว่ามันเป็น
ลิเกลไม่ควร
CAM มาแล้วตัวหนึ่งจูดอะโทอีกเหรอ ได้ดิ ฮัลโหลพี่
เขาบอกว่า เขาบอกไม่ได้แล้ว
เหมือนเดิมพี่แพ็คเนี้ย8394เหมือนเดิม เอาสัก90พอนะรอบนี้เอาสัก90เอาซาลาเปาด้วยเอาไส้อะไรอ่ะ หมูสับไข่ต้มได้โอเคซาลาเปานะเมื่อกี้ขนมจีบไม่พอเอาซาลาเปาด้วย หมูสับไข่ต้มได้ได้คือพี่ชอบเที่ยวเมืองจีนหรือว่ายังไงทำไมถึงกินอะไรแบบนี้ ฮะ โอเค90บวกนะขอแค่90พอเดี๋ยวเขาจะรู้กันเยอะว่าแบบเฮ้ยพี่นี่ทำให้ผมนี่ผมปิดไมค์อยู่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มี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  โอเค ได้พร้อมนะงูเงี้ยปะเนี่ย พร้อมนะกดพร้อมกันนะ3 2 1ไป
เหี้ย
ขอ
ผมดับเขาคอมดับละ
วางแล้วไปลุ้นก่อนพี่ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าสมมติว่าตัวนี้มาดีนะบอกได้เลยว่าซาลาเปาไข่ต้มถึงมือพี่ แค่นั้นพี่ดู stream ผมอยู่ผมรู้ ซาลาเปาไข่ต้มแน่นอน ไป
ลิเกลเม่
บราซิลไหม
ทองโอ้โ
บราซิล
ลิเกลเม่
หมันไม่ทองว่ะ
ทุ่งอะไรเนี่ย
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินซาลาเปาอ่ะ
ไอตัวนี้แพง เอ็ดวิน
800,000เนี่ยตัวเนี้ยซาลาเปาไม่ต้องกินเอาขนมจีบไปก่อน
สองล้านสองล้าน
คุณ
ขนมจีบไปก่อนเอาขนมจีบไปก่อน ขนมจีบพอ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยแพ็คนี้
แอดมินคุณ
เรามาดูในส่วนของไอ้แพ็คใหม่บ้างนะครับแพ็คใหม่เนี่ยเปิดทีละตัวแล้วกัน เปิดไปทีละตัวแล้วกัน นะครับ 5,000 นะไป ตัวแรก
เอ้ยมีแต่ตัว พวกอเมริกางั้นเลยอเมริกาเหนือเนี่ย
ใช่เมกากับเม็กซิโกเมกาเหนือเม็กซิโก
เม็ก
พี่มันไม่อยากกินขนมจีบนี่หว่าไอยพี่มันไม่อยากกินไอ้นี่หรือเปล่าซาลาเปาไข่ต้มนี่ไง มาแล้ว
กดปึ๊บ
เข็มปี
ไข่ครับเนี่ย
อาบองครับโอบาแน่นอน
ST โอบามิยอง
เข็มปี
โอ
เนี่ย
้
<laughs>
เฮ้ยได้เงินอีกล้านหนึ่งโอเค โอเคโอเคอยู่มูโกโก้ด้วย ไม่เป็นไรแพ็คนี้เราชิวๆ ไม่ต้องโทรแล้ว แต่มันจะกินอะไรอีกอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวมันก็ขอของกินอีกพี่แม่งตะกะตะการใช่ไหมเมื่อกี้ก็ขอซาลาเปา
<laughs>
แต่วอลทุกตัวแค่นี้ โอ้ตัวเดิมเลย
เม็กซิโกมาแล้ว
เฮ้ยเม็กซิโกของดี
ไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ย
ฟู
ซานเชส
การ
แลม
ไม่ใช่ละ
อะไรอะ คิมิเนส
คิมิเนส
<laughs>
เฮ้ยได้อีกเฮ้ยนี่ไงได้ปองมาอีกล้านกว่าโอเคนะแพ็คละล้านนี่โอเคนะ
ปอง
แพ็คละล้านนี่โอเคนะผมบอกเลย
เนี่ย
วันนี้ไม่มีนะครับวันนี้ไม่มีห้องซ้อมนะห้องซ้อมมันปิดนะจ๊ะ วอลทุกตัวแค่นั้นแหละ เฮ้ย
ไอ้ยาหัวไอ้
เฮ้ยเสียงมันเงียบๆตัวเดิมเลย
เม็กซิโกอีกแล้ว
เฮ้ยเอทีเออ
เป็นยังไง
กองหน้า
เปลี่ยนทีมไปเปลี่ยนทีม
เฮ้ยโอ้
ตัวเดิมเลย
คิมิเนส
ตัวล็อกตัวล็อกเนี่ยตัวล็อกเนี่ย
คนยุโรปเขาจับเฮ้ยได้มาอีก3
<laughs>
ล้านโอเค
พี่ผมว่าเข้าเราต้องกดเลยพี่เข้าปุ๊บกดเลยพี่ จริง แบบมันตั้งตัวไม่ทันปรับ rate ไม่ทันจริง
จริงเหรอตั้ง นี่ไงตั้งตัวไม่ทัน
ตั้งตัวไม่ทันเลย
นี่ไงตั้งตัวไม่ทันเขียวเลยบราซิล
เฮ้ย บราซิล
RW
เฮ้ย
วินิซิอุส
ใครอ่ะ จูเนียร์
อุ้ยดีกว่าดีกว่า
เฮ้ย เนี่ย
เดียโก
87
พิชาร์เอ้ย
บาซิล
เฮ้ย 3 ล้าน3
กำลังดีอยู่นะ
ล้าน4 ล้านแพ็คนี้ดี
เป็นไงพี่เป็น
เฮ้ย
ดี
ไงเป็นไง
เฮ้ย
บอก
มันปรับ
5
เข้าแล้วกด
ไม่ทันเนี่ย
ล้านเอง
เลยมันตั้งตัวไม่ทัน
วันเล็กตัวด้วย
มันตั้งตัวไม่ทัน
โอ้ย
มันตั้งตัวไม่ทัน
ตั้งตัว
ตั้งตัวไม่ทัน
ไม่ได้แล้วเฮ้ยได้อยู่อ่ะ
โอ้โหมึงมาจังเลยแม็ก
โอ้
เฮ้ย ตัวเดิมเลย3
จริง
เงินดีเงินดี
ตัวกิมิเนส
เงินดี
เฮ้ยแต่เงินดีเงินดีล้านกว่าโอเคได้แพ็คละล้าน2 ล้าน
แต่ผมว่ามันเริ่มตั้งตัวทันแล้วพี่มัน
มินิ
มันใช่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 แล้วก็เราไปเปิดไอ้นี่
เจอช็อตเมื่อกี้ไป
step
อืม
ได้ปะมัน step ได้อีกปะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ต้องไป
ไม่ได้ มันมี step อะไรวะมันมี step อันเนี้ย เปิดได้ไหม
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย อย่าเลย
เพื่อซิโก้นะพี่
มันไม่ใช่ step นะเนี่ย
มันเป็นอะไรวะ มันต้องเปิดอะไรก่อนถึง
อันเนี้ยมันคือของฟรีอยู่แล้ว
อ๋อรายสัปดาห์นี่รายสัปดาห์
ใช่อันนี้มันฟรีอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรแล้วงั้นเปิดเพชรแดงต่อที่ UCL ครับ เฮ้ยเปิด UCL หรือเปิดอันนี้ดีกว่ากัน
มา
เปิด UCL พี่ UCL ยังไงก็ดีกว่า
UCL UCL พี่ UCL พี่ UCL พี่
มา แพ็คเนี่ยเปิดทีละ6ครับเหลือ100,000ท่านผู้ชม
ไอ้ก็
150,000ยาวๆไป พอตื่นแล้ว rate ดีว่ะจริง ตื่นแล้ว rate ดีอันนี้ผมกดไปชิวๆนะไม่ต้องลุ้นอะไรกันเยอะเพราะว่าผมโทรบอกเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะใส่มาให้เรา เฮ้ยแต่มันไม่มีเสียงวะ
อืม
ไม่มีเสียงนี้แสดงว่ามันมาเงียบๆเงียบๆนี่คือสีทองป่ะ สีแห่งความเงียบ
สีขาวพี่
โอ้
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ซีบี
CB อุปาเมกาโน
ซีบี
ปาวา
เอ้ยฟาลาเอ้ยซาลิบา
อุ้ย
อาลีบา
ซาลิบา
เฮ้ยดี ซาลิบา
ของแท้
อุ้ยได้อีกล้านหนึ่งด้วยโอเค
แต่ไปหก
ไป อีก6นี่คือแพ็คนำโชคของเรา เลขนำโชคของเราไปอีก6เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันต้องเป็น6และ1 ว่ะรอบเนี้ย
เลขห้าพี่ เกิดนี้มาเลข
6และ
เฮ้ยอัน
ห้าไหม
1
นี้ดีพี่อันนี้ดีเชื่อผมอันนี้ดีจริง
ใช่เหรอ ดีเลยเหรอ
ผมโทรไปคุยกับแอนวานมาเมื่อกี้
ไม่คุณไม่มีเบอร์ผมไม่เคยให้มั่วแล้ว
ผมว่ารอบเนี้ยจูดมา
ดีบอกแล้วดี2 ล้าน
โอ้ย2 ล้าน เฮ้ยดี 2ล้านอ่ะคือถ้ากดแพ็
เฮ้ย
ถ้าเกินล้านอ่ะคือคุ้ม
คมาถ้าเกินล้านอ่ะคุ้มแล้ว
ทีละหนึ่งเลย
นี่ไง
นี่ไงล้านห้านี่ไง
ล้านห้าไงแพ็คละล้านนี่ถือว่าคุ้มนะ กดแบบไม่ให้เขาตั้ง
แปดพี่แปด
โอ้โหแล้ว
ตัวไง
แปดแปด
ไม่ให้ตั้งตัวไง นี่ไงเอาไปแสนเดียวพอไม่ให้ตั้งตัว
เรามา
นี่ดีกว่าทีละ8ดีกว่า
เอาละครับ ทีละไปแล้ว infinity อะกำไร infinity
ยังไง
เลขแปด
รวยไหม รวยรวยรวยไหม รวย3 ล้านไปดิ
3 ล้าน
3 ล้านไปดิแค่นั้น
ไอ้แปดคุ้มว่ะพี่แปดคุ้มว่ะ
8ดูจะคุ้มว่ะ3 ล้านว่ะ เอ๊บ
เอาแล้ว
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ
รอบนี้ walk ชัวร์รอบนี้ walk ชัวร์
วอลไหมวอลแวกไหม วอลแวก อึ๊บนี่ไง
เนี่ย walk ชัวร์
มาแล้ว โปรตุเกสอีกแล้ว
แล้วโปรตุเกส
CDM ไอโลนไอโลนแน่นอนเลยไอโลน
CDM ไม่รู้
ไอโลนไอโลนอีกแล้ว ไอโลนอีกแล้ว
ได้โล
เฮ้ย3 ล้านอุ้ย4 ล้าน4 ล้านดีอยู่ดีอยู่ไอโลนแม่งไอ
อุ้ยดีอยู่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  ไอ้โลนสองตัวด้วยเมื่อกี้ไอ้โลน
ไอโลน2ตัว แม่งไอโลน2ตัวว่ะ ไปไม่ต่ำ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 ก็90ละรอบเนี้ย
ต้องกดแบบไม่ทันตั้งตัวพี่รอบนี้มัน
ใช่เหรอ โอเคไม่ทันตั้งตัวนี่ไง
จริง เห็น
ไม่ทัน
ตัว
ไหมตั้งตัวไม่ทัน
ตั้งตัว ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ซีบี
CB ตัวเดิมเปล่า
เฮ้ยดีอยู่ซาลิบา
ซาลิบา
โอ้ย
อาซ่า
เฮ้ย
คุณเด้คุณเด้คุณเด้
คุณเด้ เฮ้ยเป็นไงไม่ทันตั้งตัว
เชี่ย 1.6 ล้านกับอีกล้านหนึ่งโอเค
แต่แปดมาดีว่ะพี่
เออ8 มาดี
10 เลยเหรอ
เซฟ
วันนี้8มาดีว่ะ8มาดี
ครับ ไอ้เบอร์เมสซี่ว่ะเบอร์10เลข10เบอร์เมสซี่
จริงเหรอบัลลังก์ดอร์เด็เมื่อวานใช่ไหม
แต่เมสซี่มันไม่มีอะดิอย่างเงี้ย
บัลลังก์ดอร์
เบอร์เมสซี่ไง นี่เดี๋ยวเพื่อนเมสซี่มาไงเลวานไงอยู่เคยอยู่บาร์ซ่านี่ไง
อ๋อ
เดี๋ยวเลวาน เชื่อมโยงกันแกดแพด
วอล์ก วอล์กวอล์กทองทองทอง
อุ้ยอุ้ย
ทอง
โปแลนด์มา
อังกฤษ
เฮ้ยอุรุกวัย
อุรุกวัย
ใคร
เฮ้ย
CDM
เนี่ย
CM
ใครอะ
มึงใครเนี่ยกาลาตาสลายด้วย
ใครอะ
เลล่า
ตอเรล่า
ใครเนี่ย
เฮ้ยเงินอีก2 ล้านคุ้มคุ้มทุกแพ็ค คุ้มทุกแพ็คแค่นั้น คุ้ม เฮ้ยอันนี้รอบนี้นี่กว่า
เอ้ยยังไง ได้ไหมฮาแลนด์ไหม
นี่10 ดีกว่า
เฮ้ยเอา
กดแบบไม่ทันตั้งตัวพี่
ได้เลยไม่ทันตั้งตัวปั๊บ นี่ไง
นี่ไง
ไม่ทันตั้งตัว
มา
อังกฤษ
ฟันโหสเปนอีกแล้ว
สเปน
เอ็น
เฮ้ยโมรา
เอสทีว่ะ
เอสดี
ต้า โมราต้า
แบบว่าเอ้ยได้อยู่มั้ง
ได้อยู่ได้อยู่ 85
เฮ้ย 3 ล้าน4 ล้านโอ้โหอย่างคุ้ม
โอ้โห เอลลีวาฮี
เฮ้ยอันนี้ขอ4 ครั้งหน่อย
สี่
กดแบบไม่ทันตั้งตัวนี่ไงไม่ทันตั้งตัว เฮ้ยเยอรมัน
เฮ้ยเยอรมันว่ะ
CDM
CDM
ซีเรียมิด
เฮ้ยคิมิด
ดอร์ทมุน
เฮ้ย
โอ้แคน้
โอ เอ็มเดชาน
ไอกระป๋อง
4 ล้าน
เอ้ยดีอยู่4 ล้าน4แพ็ค4 ล้าน
เฮ้ยไม่เฮ้ยแสดงว่าสเต็ปไม่ทันตั้งตัวแม่งใช่ป่ะ
ไอกระป๋อง
เก้าแพ็คเก้าแพ็คเชื่อผม
สเต็ปไม่ทันตั้งตัว
สเต็ปไม่ทันตั้งตัว
เบอร์ฮาแลนด์พี่ ลองเก้าพี่เบอร์ฮาแลนด์พี่
มาแล้ว ไม่ได้ดิก้าวมันไม่มาดิสเต็ปไม่ทันตั้งตัวเวิบ เวิบนี่ไง
ไอเสียงเหรียญมาอย่างนี้
วอล์กทุกวอล์กทุก
บอกทุกแพ็ค
อุ้ยมาแล้วเจน
แล้ว
เจน
เมสซี่
CB
ซีบี
เมสซี่
มาร์ติเนส
โอ้โห
โอตาเมนดี้
หนัก
เฮ้ย4 ล้าน4 ล้าน
4 ล้าน4ล้านไม่ทันตั้งตัวมาว่ะ
ไอ้เหี้ย ไม่ทันตั้งตัวแม่งใช่ว่ะ เอา9สักทีเอา9สักทีอะ เบอร์ฮาแลนด์เบอร์ฮาแลนด์
ฮาแลนด์ฮาแลนด์
ไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันตั้งตัวสเต็ปไม่ทันตั้งตัว ปึ๊บ
ฮาแลนด์ฮาแลนด์
นี่ไงไม่ทันตั้งตัว สเปนอีกแล้ว
แล้วทีหนึ่งนะ
เป็น
เอทีโมราต้าเหมือน
เอสทีโม
กองหน้า
เดิม
ราต้า โมราต้า
แต่โอเคนะตัวละล้านอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เงินมาอีก2 ล้านโอเคเฮ้ยสเต็ปไม่ทันตั้งตัวแม่งใช่ว่ะ เฮ้ยไม่ทันตั้งตัวเคยได้เหรอเคยได้เท่าไหร่นะ
เอาอะ
37 ล้านอะเขาบอกเลขแปดพี่แปดดีสุดแล้วพี่ตั้งแต่เปิดมา
37 ล้านเลยเหรอ เออ 8ดีสุด ไม่ทันตั้งตัว
แปดบวกไม่ทันตั้งตัว
lucky number
นี่ เปิดแบบไม่ทันตั้งตัววอลทุกครั้งแค่นั้น
แล้วเหรอ โอ้
เยอรมัน CDM
เยอรมัน CDM
โอ้โหดอร์ทมุนอีกแล้วชูเล่หรือเปล่าเฮ้ยฮุมเมล
อีบี ฮุมเมล โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยล้านกว่าโอเคเฮ้ยเงินออกดีว่ะ
เอาแปดครับ
เฮ้ยแบบไม่ทันตั้งตัว
แล้วยังไง
ยังไง
มา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ทันตั้งตัว นี่วอลทุกครั้ง
วออีกแล้ว
เอาแล้วเดนมาร์กอย่าง
แลนด์
เอาเลย
นี้
CDM แม็กโทมิเน่
แบ็คโทมิเน ไม่ใช่เดนมาร์กสกอต
ไม่ได้ สกอต สกอต
เฮ้ยล้านเก้าล้านเก้า ล้านเก้าเฮ้ยเอาว่ะ
โอ้ยสกอตราคาโคตรเหี้ย
เอาเรื่องจังวะเฮ้ยขอ7ทีนึง
CR7
แก้เคสหน่อย ปึ๊บ ไม่ทันตั้งตัวนี่ไงมันไป2 ล้านไม่ทันตั้งตัว2ล้าน
นี่ไงนี่ไง สองล้านสองล้านได้อยู่ แปดดีสุดแล้วพี่เลขเจ็ดไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่วะ
จริง 8ดีสุด ไม่ทันตั้งตัว
มาครับ
วอล์กทองมาทีนี้
นี่ไงร้อย
เยอรมัน
เยอรมัน CDM
ประมาณ
CDM
ซีดี
เออ
บาเยิร์นโอ้โห
อุ้ย เอ็มเรชานเนี่ย
ไม่ได้ชาญมาอีกแล้วเอ้ย1.6 ล้านเงินดีจัด
โอเคนะ
ได้อีก2คลิกนะท่านผู้ชม
โอเค
ต้องลงเลขคู่นะเลขคู่แม่งมาดีว่ะ
90 ตัว
มาไม่ทันตั้งตัวปึ๊บ
90มันต้องมาสักตัวนึงแหละ
EA ปรับ rate ไม่ทันเลยอะช็อตเนี้ย
มาแล้ว
มาเล่น
มาแล้ว
มาเล่น
ฮาลัน
ไอ้เหี้ยมาเล่น
ว้า ว ฮาลันฮาลันปั๊บดิปาดิปูดิปือฮาแลนฮาแลนปั๊บดิปูดิปือดิปา
รวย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 
รวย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 
เฮ้ยเขาส่งเมลมาให้ผมพี่
ของจริง ของจริง
เขาบอก อยากได้กุ้ง lobster พี่
ดูเงินดูเงินดูเงิน
เงินอีก2 ล้าน
โอ้อยากได้กุ้ง lobster ว่ะ
เอ
ได้
ซาลาเปาไม่พอ
้ย
ทั้งฮาแลนด์ได้ทั้งจูด
ของจริง
เขาบอกซาลาเปาไม่พอพี่แค่ซาลาเปานี้พอแล้วอย่างเงี้ย
ซาลาเปาไม่พอเหรอโอเคเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้ว
ส่งอันนี้ไปด้วย เดี๋ยวส่งหอยเป๋าฮื้อไปให้กินอุ๊ยไอ้เชี่ยลืมกด โอ้โหนี่ไงมันทันตั้งตัวไงมันทันตั้งตัวไง
โอ้โห ฮาแลนด์ไปแล้วไงมันหลุดมาแล้วไง
มันทันตั้งตัวไง
หลุดมาแล้วมันไม่ทันแล้ว
กดแบบไม่ทันตั้งตัว
มันต้องกดแบบไม่ทันตั้งตัวไปสรุปราคากันดีกว่าโอ้โหเงินสด 50M เงินสด 50M
ร้อยกว่า เนี่ยร้อยกว่า
พี่เมฆมันใช้
เพราะตอนแรกมี 14นะครับมี 14หมดแล้ว
พอยต์เด้งนะพี่ เฮ้ยใช้พอยต์ดีอีก
14บวกกับ40เป็นเท่าไหร่ เฮ้ย 40 40เอ้ยไม่ใช่
บวกกับสี่ห้า
50M ผมได้เงินสดมา 51M บวกนี้เป็น 90 120แล้วก็รวมตัวเล็กๆ
11 120
123 124 125 126 127 128 129
130 140ได้อะ
200M
130 131 32 33 34 35 36 37 38 39 40ประมาณ41
140 ถึง 150 140
42
แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแลก
คุ้มคุ้มยิ่งกว่า
43
เปลี่ยนแลกเปลี่ยน
44 45ประมาณ 145M 145M นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอ้ยนี่ไม่ มีอีก
Subscribe ด้วยสำหรับชาว YouTube ที่ดูคลิปนี้อยู่ ผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากเปิดด้วยตัวเองเพราะว่าผมเปิดด้วยตัวเองมันจะเป็นรวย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 แปะแปะ สวัสดีครับ
แล้วมา